เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง unbox เจ้าตัว SSD 2.5 นิ้วของตัว MSI รุ่น Spatium S270 นั่นเองครับ ตัวนี้นะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับผมที่จะเอาไปอัปเกรดตัวคอมพิวเตอร์ Notebook รุ่นเก่าๆครับแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัว SSD MSI 2.5 นิ้วนั่นเองครับ มาตัวซีลเลยนะครับผม ดึงออกมาเลยนะครับ อันนี้ตัวกล่องนะครับสวยๆเลยนะครับ ประกัน 5 ปีเพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือ guideline ต่างๆนะครับ ตัว SSD นะครับผมสีสันนะครับสวยงามนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ก็จะเป็นตัว SSD รุ่นนะครับผม Spatium 270 มีโลโก้ MSI นะครับผมด้านนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ด้านล่างครับก็จะเป็นน็อตยึดนะครับคอมประกอบ Notebook ครับผมก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวช่องฮาร์ดดิสก์ 2.5 ได้เลยนะ ตัวนี้วิ่งแบบ auto ครับ กดโอเคครับ แล้วก็ New นะครับผมกด New กด Next ครับผม Next เลยนะครับผมตัว Drive F นะครับ แล้วก็กด Next เลย กด